วันนี้เราก็จะมาบินวนกันที่โตรอนโต Canada นะครับ ซึ่งโตรอนโตเนี่ยก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Canada ก็อย่างที่ เราจะบินดิ่งเข้าไปนะฮะ ก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ในทวีปอเมริกาเหนือเลย แล้วก็โตรอนโตเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐ Ontario นะฮะของ Canada โดยทั้งหมดเนี่ยประชากรเนี่ย 5,555,912 คนนะฮะ ก็ข้อมูลในปี 2549 นะครับจากวิกิพีเดีย ก็โตรอนโตได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มี หลายเชื้อชาติมากที่สุดเมืองหนึ่งของโลกเลยนะแล้วก็ เป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจศิลปะวัฒนธรรมของประเทศ Canada นะฮะ ก็เรียกว่ามีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะฮะก็เวลาเรามาเที่ยวที่โตรอนโตเนี่ยเราก็ จะไปทำอะไรกันบ้างก็อาจจะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ชิมเบียร์นะฮะเพลิดเพลินกับเทศกาลดูการแสดงดนตรีหรือว่าไปสำรวจทะเลสาบ Ontario แล้วก็หมู่เกาะโตรอนโตนะฮะ แล้วก็เวลาคนมาเนี่ยก็ อาจจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งมีระบบดีมากๆเลยนะฮะ ก็ สามารถเดินทางได้ นะหรือว่าจะไปเดินแบบว่าเป็น Path Underground Shopping Mall นะฮะซึ่งเป็นทางเดินใต้ดินยาว 17 ไมล์ก็ได้นะ 28 กิโล ข้างใต้นะก็จะมีร้านค้าปลีกแล้วก็ ร้านขายของเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เที่ยวชมอาคารแบบเก่าแล้วก็การจัดแสดงวัฒนธรรม นะที่ยอร์กวิล นะก็ได้นะฮะหรือเดินเข้าไป ผ่อนคลายในไฮพาร์คหรือสวนพฤกษศาสตร์โตรอนโตก็ได้ หรือว่าจะไปเดินบน Edge Walk ก็ได้นะฮะ ตั้งอยู่ด้านนอกของ CN Tower นะครับก็เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะฮะในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีคน 21 ล้านคนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวที่ตรงนี้นะครับแล้วก็สนามบินของโตรอนโตเนี่ย ก็รองรับเที่ยวบินเนี่ยมาจากหลายประเทศนะครับ ก็เรียกว่าตรงเมืองนี้เนี่ยก็เป็นจุดยอดนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยเราก็มาบินกันตรงพระอาทิตย์ตกนะฮะจะได้เห็นวิวแบบว่าแปลกตาในอีกรูปแบบหนึ่ง นะฮะก็วันนี้ก็เรียกว่า อากาศหนาวเย็นนะฮะอากาศหนาวเย็นก็จะมีพวกหมอกเหมิกอะไรเนี่ยเยอะ นะครับอากาศหนาวเย็นมากๆต้องใส่เสื้อหนาวไปเยอะเลยผมก็จะนำเครื่องบินเนี่ย วกกลับแล้วก็ไปลงเพื่อที่เราจะได้เห็น เมืองโตรอนโตทั้งเมืองเนี่ยใกล้ๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ฤดูหนาวในโตรอนโตเนี่ยจะหนาวมากนะส่วนฤดูร้อนก็จะบางครั้งก็จะร้อนนะฮะ ก็ เรียกว่าใครไปตอนนี้เนี่ย ก็เรียกว่าหนาวมากมันอยู่เหนือประเทศอเมริกาขึ้นไปอีกนะฮะ ก็เรียกว่าอยู่ทางตอนเหนือๆเลย อากาศหนาวมากๆ อันนี้เราก็จะเรียกว่าวกกลับนะฮะ แล้วก็จะนำเครื่องลงจอด ที่เมื่อกี้ผมบินผ่านสนามบินแห่งหนึ่งนะ ไม่ได้ใหญ่มาก นะฮะ ก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ของจริงนะฮะ มันเป็นโปรแกรมจำลองการบิน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สนใจฮะ เจออะไรลงได้เราลงนะฮะ บางทีเจอถนนผมก็เอาเครื่องไปลงนะฮะ เห็นถนนยาวๆหน่อย นะครับ ย้ำทุกครั้งนะฮะว่ามันไม่ใช่ของจริง ทั้งที่ว่ามันทำได้เหมือนจริงมากๆนะครับ ก็พามาชมวิวกัน ก็ใครอยากจะให้ไปบินวนที่ไหนนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวดูผมนำเครื่องลงจอด ว่าวันนี้จะจอดได้นุ่มหรือเปล่า แล้วก็ลากันไปเลยนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีนะครับ